สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี อบรมให้ความรู้อสม.ในการจัดการขยะมูลฝอย และนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่
โดยสร้าง
ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลอุบล อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดอบรมให้ความรู้ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.ตำบลอุบล อำเภอเมืองอุบลราชธานี สร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอยตามโครงการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดกล่องโฟม และถุงพลาสติกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการดำเนินโครงการจังหวัดอุบลราชธานีปลอดกล่องโฟม และถุงพลาสติกมาตั้งแต่พ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบัน โดยได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อดำเนินการอบรมให้ความรู้ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมส่งเสริมให้เกิดกลไกการคัดแยกขยะ เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ให้ได้มากที่สุดจำนวน 2 แห่งคือเทศบาลเมืองวารินชำราบ และเทศบาลตำบลอุบล และเป็นที่ทราบกันดีว่าประเภทขยะที่เป็นปัญหาหลักในการจัดการได้แก่ขยะพลาสติก โดยเฉพาะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่น ถุงหูหิ้ว โฟมบรรจุอาหาร แก้วน้ำ และหลอด เนื่องจากมีปริมาณจำนวนมาก และต้องใช้พื้นที่ฝังกลบขนาดใหญ่ ใช้เวลาในการย่อยสลายยาวนาน สร้างมลพิษ และสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งบนบก ในน้ำ และในทะเล ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดปัญหาขยะมูลฝอยถือเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องดำเนินการแก้ไขเร่งด่วน ตามโรดแมปการจัดการขยะมูลฝอยและขยะอันตราย ที่มุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมทางภาครัฐเอกชนและประชาชน ในการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยที่ต้นทาง ตามแนวทาง 3R หรือ 3 ช คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่
ค่ะ ไม้กวาดจากขวดพลาสติกค่ะ